สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สร้างขนำหลังน้อยพออาศัยในงบเพียง หนึ่งหมื่น บาท เชื่อว่าความฝันสูงสุดของหลายๆคนก็คงไม่พ้นการที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง เป็นบ้านที่ไม่ต้องเช่า สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา แต่การสร้างบ้านต้องใช้งบที่สูงมาก ในช่วงที่เศรษฐกิจฝืดเคืองเช่นนี้ หลายๆคนคงจะเลือกที่จะสร้างบ้านหลังเล็กๆเอาแค่พออยู่พออาศัย วันนี้เรามีไอเดียน่ารักน่ารักสำหรับคนที่ชอบความกระทัดรัด ประหยัดงบประมาณมาฝากกันครับ กับไอเดียการสร้างขนำหลังน้อยๆ พออยู่พออาศัย โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อ อนันต์ชูเชียน ได้เผยภาพพร้อมระบุว่า แบบที่ชอบสร้างขนำงบแค่ หนึ่งหมื่น บาท ค่าจ้างไม้เองและเรียบง่าย ไม่ต้องหรูพออยู่ได้ และสำคัญประหยัดสุดๆ อยู่กับธรรมชาติสำหรับใครที่ตัวคนเดียวของใช้ไม่มากมายอะไร และชอบความประหยัดกระทัดรัด ขนำแค่นี้ก็สามารถอยู่อาศัยได้สบายๆแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยฮิส ขอบคุณครับ